เทคโนโลยีสมัยนี้ก้าวหน้าจนทำให้การก่อสร้างที่พักอาศัยทำได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างที่เห็นอยู่นี้คือผลงานบ้านพักอาศัยยามฉุกเฉิน Essential Home ที่สามารถสร้างเสร็จได้ภายใน สามถึงสี่ วัน โดยไม่ต้องใช้แรงงานที่มีทักษะ และก็ช่วยลดการสร้างคาร์บอนได้ถึงร้อยละเจ็ดสิบ เมื่อเทียบกับวิธีการสร้างบ้านแบบเดิมค่ะ โดย Essential Home นะคะเป็นบ้านพักคอนกรีตขนาดเล็กทรงสามเหลี่ยม โครงสร้างภายนอกประกอบด้วยแผ่นคอนกรีตม้วนได้ ฉนวนกันความร้อนแล้วก็ไม้ ในขณะที่ส่วนฐานทำจากวัสดุก่อสร้างรีไซเคิลที่ได้มาจากการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ โดยตัวบ้านจะมีอายุการใช้งานประมาณ ยี่สิบ ปี และถ้าไม่ใช้งานแล้วก็สามารถนำวัสดุไปรีไซเคิลต่อได้สำหรับการขึ้นรูปบ้านหลังนี้จะใช้การวางโครงแม่แบบรูปสามเหลี่ยมก่อน ส่วนตรงกลางบุด้วยฉนวนป้องกันอุณหภูมิจากภายนอก จากนั้นจึงวางแผ่นคอนกรีตซ้อนทับกันอีกชั้น เพื่อป้องกันการรั่วซึมค่ะ และในขั้นตอนสุดท้ายแผ่นคอนกรีตก็จะถูกรดน้ำและปล่อยให้แข็งตัวภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากนั้นสามารถถอดโครงแม่แบบออกได้ ก็จะได้ที่อยู่อาศัยขนาดประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรภายในสามารถวางเตียงได้ถึง สาม เตียงนะคะ มีชั้นวางของ โต๊ะรับประทานอาหาร รวมถึงห้องน้ำพร้อมโถสุขภัณฑ์ ฝักบัวแล้วก็อ่างล้างจาน นอกจากนี้สามารถเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเพื่อจ่ายไฟได้ด้วย ส่วนการตกแต่งอื่นๆที่น่าสนใจก็อย่างเช่นการออกแบบช่องแสงด้านบน เพื่อเพิ่มแสงธรรมชาติภายใน แล้วก็ใช้ทางเข้าแบบกระจกด้านหน้าเพื่อเพิ่มความโปร่งโล่ง และยังมีพื้นที่นอกชานสำหรับนั่งพักผ่อนหรือว่าจอดจักรยานได้ด้วย ผลงานการออกแบบบ้านหลังนี้นะคะเป็นของมูลนิธินอร์แมนฟอสเตอร์ของลอร์ดนอร์แมนฟอสเตอร์สถาปนิกชาวอังกฤษเจ้าของบริษัทสถาปนิกขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของโลก โดยมีเป้าหมายเพื่อทำเป็นบ้านต้นแบบที่สามารถสร้างได้ไวรองรับการอยู่อาศัยกรณีฉุกเฉิน อย่างเช่นเมื่อเกิดภัยพิบัติ หรือเป็นที่รองรับสำหรับคนพลัดถิ่น ส่วนราคาของตัวบ้านก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ยูโร หรือ เจ็ดแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานบ้านการก่อสร้างที่อยู่อาศัยที่น่าสนใจ เพราะว่าทั้งราคาย่อมเยา และก็ยังไม่ทิ้งความยั่งยืนรักโลกไปพร้อมกันด้วยค่ะ